สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่งานเปิดตัวแถลงข่าวนะครับผมของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ XXIO 12 ซึ่ง วันนี้ปานนะครับมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับของตัว XXIO นะครับนั่นก็คือ XXIO 12 นั่นเองนะครับซึ่ง XXIO 12 นี่นะครับมันจะมีดียังไงแล้วก็มีรุ่นไหนบ้างแล้วมันจะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นมากมายก่ายกองยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยนะครับซึ่งในนี้นะครับเราอยู่กันที่ธนาซิตี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเดินดูกันเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ XXIO 12 นะครับใน Product ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมันมีอะไรบ้างแล้วมันก็ดียังไงบ้างนะครับมันจะแบ่งออกมาเป็น 2 รุ่นนะครับซึ่งรุ่นแรกเลยก็คือเป็น XXIO 12 นะครับซึ่งความง่ายของ XXIO 12 นะครับก็คือตัวใหม่นี้นะครับนี่ดูเลยรึงเห็นไหมครับ มันจะมีตัวหลัก Aero เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งอัน ซึ่งในตัว Aero ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถทำให้ club head speed เพิ่มเติมได้นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือนอกเหนือจากความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นนะครับมันยังสามารถทำให้ control หน้าไม้แล้วก็ปะทะลูกได้แม่นยำเพิ่มเติมขึ้นด้วย ไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นมันก็จะไกลขึ้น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 นะครับที่สำคัญคือตัวนี้นะครับไกลขึ้นด้วยแล้วก็โดนกลางหน้าไม้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับความบางของไม้กอล์ฟเนี่ยครับหน้าก็ยังบางลงไปด้วยอีก2 มิลนะครับคราวนี้มันจะไกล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 ไม่รู้จะไกลไปไหนแล้วนะครับจะเหมาะกับน้องๆหนูๆเยาวชนนะครับที่เพิ่งหัดเล่นกอล์ฟนะครับหรือรวมถึงบรรดา lady ทั้งหลายนะครับพี่ๆผู้หญิงนะครับที่เพิ่งหัดเล่นกอล์ฟก็จะเหมาะกับตัวนี้ด้วยนะครับ senior ด้วย senior ด้วย senior คนที่มีอายุเยอะๆหน่อยนะครับอยากจะหาชุดเหล็กที่มันตีง่ายๆก้านดีๆ grip ที่มันกระชับมั่นคงนะครับก็แนะนำตัวนี้เลย XXIO 12 นะครับอีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนี่ตัว XXIO รุ่นใหม่ล่าสุดนี่นั่นเองนะครับเป็นตัว XXIO X นะครับนี่ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันคืออะไรก่อนหน้านี้นะครับเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของ XXIO นะครับที่เป็น driver นะครับจะไม่สามารถปรับตรงคอได้นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าของเล่นในการเล่นของท่านนักกอล์ฟก็จะน้อยลงไปด้วยแต่ตอนนี้เห็นไหมครับตื้อดึงแหม มีมาใหม่ละใหม่ล่าสุดเลยนี่นะครับ สามารถปรับ loft ได้นะครับ ว่าจะให้มันโด่งหรือว่าจะให้มันพุ่ง หรือว่าจะให้มันเป็น launch ปกตินะครับ รวมถึงสามารถทำให้ลูกบอลนะครับ มัน shape fade หรือว่า draw นะครับได้ตามต้องการด้วยนะครับ เป็นไง สนใจไหมล่ะแหมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Flex S Flex R แล้วก็เป็น Flex SR ครับผม <laughs> โอเค ที่สำคัญนะครับ ยังมีก้านให้เลือกอีกเยอะมากเลยซึ่งไอ้ก้านให้เลือกอีกเยอะมากนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไปให้นะครับ ว่ามันมีก้านอะไรบ้างนะครับผม นอกเหนือจากหัวไม้แล้วก็ชุดเหล็กนะครับ ยังมีนี่ถุงกอล์ฟเป็นไง ถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับถุงกอล์ฟมีให้เลือกเพื่อใช้ในการ match กับตัวชุดเหล็กของที่ท่านนักกอล์ฟต้องการซื้อเลยนะครับผมพลาดไม่ได้เลยก็คือมีหมวก มีหมวก มี product ต่างๆ เอ้ย อันนี้หมวกสวย หมวกสวย เป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ เป็นแบบยางๆหน่อยแต่แบบเท่มันเก๋ดีเลย นี่นะครับก็คือคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ที่เราอยู่กันวันนี้นะครับ ในงานเปิดตัวของ XXIO นะครับผม ซึ่ง XXIO เนี่ยครับ มันขายดีมาอยู่แล้ว และต่อไปนี้ก็จะขายดียิ่งขึ้นไปนะครับผม คราวนี้เนี่ยครับ อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ลองมาทดสอบ XXIO นะครับ ได้ตามช็อปต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็งสนามได้นะครับ หรือว่าในธนิยะนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า XXIO 12 เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องเข้าไปประจำการแล้วนะครับ และยังไงก็ตามนะครับ ขอให้ท่านนักกอล์ฟทุกคนนะครับ เมื่อทดสอบแล้วนะครับ อยากจะให้ติชมหรือว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าท่านนักกอล์ฟท่านไหนนะครับ ที่มีไม้กอล์ฟที่ดีแล้วนะครับ อยากจะพัฒนาวงสวิงนะครับพูดด้วยนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ ที่โปรปานกอล์ฟอะคาเดมี่นะครับ ผมจะขึ้นข้างๆไว้ให้นะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับ และในครั้งหน้านะครับ เราจะไป ต่อกันที่เรื่องของอะไร จะเป็นเรื่องของสนามกอล์ฟจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าจะเป็นเรื่องของวงสวิง หรือว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคต่างๆข่าวสารมากมายนะครับ ติดตามกันได้ในเพจของโปรปานกอล์ฟอะคาเดมี่นะครับเราวันนี้นะครับผมโปรปานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ